สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับ C Sar นะครับผมวันนี้ผมก็ได้มา เข้าป่าเหมือนเดิมอีกนะครับ มากับพี่น้ำเย็นสองคนนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน น้ำก็มากับน้องซานะคะ ชื่อช่องน้องก็ C Sar นะคะ เข้าไปติดตามกันได้เนาะและระหว่างที่เดินทางมาเราก็เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละเนาะข้างหลังของเราก็เป็นต้นมะเดื่อเลยนะคะ ทุกคนลูกมะเดื่อลูกใหญ่เลยนะเห็นไหม
นี่ครับไปดูกันนะครับ
นู่นเลยอ่ะเดี๋ยวให้น้องซาไปถ่ายให้ดูใกล้ๆนะลูกใหญ่มากๆและลูกดกมาก
พี่น้ำเขาเรียกว่าเดืออะไรครับเนี่ย
ๆอ่าเขาเรียกว่ามะเดื่อลูกใหญ่กินได้ กินได้นะทุกคน อันนี้มันยังแก่ไม่เต็มที่
ไปงั้นเราไปกันข้างหน้าต่อ
ไปไป เดินทางต่อค่ะทุกคนไป
ไปกันต่อยาวๆเลยครับ นี่นะครับผมว่าพี่น้ำก็เดินมาแล้วนะครับ เดินมาแล้วก็น่าจะพักบริเวณข้างหน้านี้นะครับ เห็นไหมพี่น้ำ
ไม่เหนื่อยชิวๆสบายๆอ่าฮะ
โอเคสบายสบาย
วันนี้เราก็เดินเข้าป่าค่อนข้างที่จะลึกนิดหนึ่งนะทุกคน
นี่ครับ
นี่เลย เราจะพักกันตรงนี้แหละนะทุกคนนะน้ำกับน้องซาจะพักกันตรงนี้แหละน้ำคิดว่าที่ตรงนี้เหมาะ ที่สุดแล้วสำหรับการพักนะคะ
ครับผมเดี๋ยวผมทำ ที่พักตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมผมก็จะไปตัดไม้ไผ่นวลนะครับ ผมจะเอาไว้ผูกเปลนะครับ ตามลำธารขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีรอยหมูป่านะครับรอยสัตว์ป่า เขามากินน้ำอยู่ตาม ลำธารนะครับ ผมเดินมาก็เลยเห็น พวกรอยหมูป่านะครับพวกรอยสัตว์ป่า นี่นะครับ เขาหากินตามลำธารนี่นะครับ รอยเขาเยอะมากเลยครับ นี่นะครับ เขามาเล่นน้ำด้วยเขามาหากินด้วยนะครับ พวกรอยหมูป่าพวกรอย พวกเก้งนี่ครับ นี่ครับ ผมก็เดินไปถ่ายไปนะครับเพราะว่า มันไปตัดไม้อะครับ เดินไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อยนะครับ พี่น้ำก็รออยู่ที่พัก เขาก็จะทำพวก กับข้าวหาฟืนหาผักนะครับ นี่นะครับผมก็ได้เจอกับต้นไม้ไผ่หนามแล้วนะครับ แต่ว่ามันแน่นมากครับผมก็เลย ไม่ตัดนะครับ ผมก็เลยจะ เอาไปผูกเปนอนทำที่นอนใหม่นะครับ มันหาไม้ไผ่ยากมากเลยครับ นี่นะครับพี่น้ำก็ได้เดินไปข้างหน้านู้นแล้วนะครับ แต่ผมก็จะไปหาผักกับพี่น้ำสองคนนะครับ น้ำไปไม่รอเลย นี่ครับพี่น้ำก็ได้คนต้นกล้วยแล้วนะครับ พี่น้ำจะทำเมนูอะไรพี่
อ่า เดี๋ยวค่อยว่ากันไปคุยแผนนะ
อืม
ว่าเราจะทำเมนูอะไรบ้างเนาะ
เป็นกล้วยป่า ผมจะไปหาฟืนฝั่งนู้นก่อนนะพี่
อะไรนะ
ผมจะไปหาฟืนก่อนนะ
เออ
นี่นะครับผมก็ไปหาฟืนมาเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะก่อไฟทำกับข้าวกับพี่น้ำนะครับ ใช่ไหมพี่น้ำ
ใช่
โอเค
ใช่แล้วใช่แล้ว
หาฟืนเพิ่มอีกรอบนึง เดี๋ยวนี้ไม่พอเลย
นี่ค่ะ แล้วกล้าเอาออกไหมเนี่ย
นี่ครับ ผมก็ก่อไฟทำอะไรเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะหุงข้าวหุงปลา แล้วผมก็จะไปเดินเที่ยวนู้นข้างบนข้างล่าง ไปเรื่อยเปื่อยนะ
ไปด้วยเปิดเลยใช่ไหม
ใช่ไปหาฟืนกัน
อ่าฮะ
น้ำอยู่เนี่ยทำกับข้าวนะเดี๋ยวผมไป
อ่าอ่าอ่า
นู่นก่อน โอเคพี่ เดี๋ยวก็
จะเทให้หมดเลยเหรอ
ไม่ทุ่งนี่หรอ
เทถุงให้หมดเลยเหรอ
ไม่ทุ่งใช่หรอ อ่ะ
มีถุงด้วยเทให้หมดเลยก็ได้
เอาหมดเอาไม่หมด
เออ เผื่อหิวคืนนี้ไง
อืมถ้าไม่เคยตบทีแล้ว อ่ะ
ปิดฝาหม้อก่อนดิ พี่ขออันนี้หน่อยดิ อันนี้
ทานนะ
ผ่านผ่าน เดี๋ยว
ไหนมาวันนี้ไหม
เอามาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวพี่จะทำกับข้าวตรงนี้ เออ
นี่ครับระหว่างรอข้าวสุกเดี๋ยวผมจะไปหาฟืนเพิ่มก่อนนะครับพี่
โอเค
เพราะเดี๋ยวดึกๆมันจะหนาวครับเพราะที่นี่บรรยากาศมันน่าจะหนาวเพราะ
อืม หนาวอยู่แล้ววันนี้อากาศเย็นๆทั้งวันเลย
ใช่ โอเคพี่เดี๋ยวผมหาฟืนก่อนนะครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่นะครับผมก็ไปหาฟืนมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเอามาเพิ่ม ไปแบกมาเพิ่มนะครับ แต่ยังครับพี่น้ำ
ใกล้ละ
ได้แล้ว
ใกล้ละใกล้ละ
ทำให้อร่อยอร่อยนะ
อร่อยอยู่แล้ว
อร่อยนะ
อืม
โอเคโอเค ผมไปเอาฟืนเพิ่มก่อนพี่ นี่นะครับตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวแล้วนะครับ น้ำทำอะไรกินบ้างพี่
ก็อ่ามีผักต้มหัวปีผัด
ผัดน้องหัวปีผัด
แล้วก็ต้มมาม่าใส่ผักกูดแล้วก็มีน้ำพริกแค่นี้เลย
โอเค
โอ้ยแค่นี้ก็เยอะแยะเต็มไปหมดละ
มากินข้าวกัน
อ๋อแมลงวันมาจากไหนเนี่ย ก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย
อืม ไม่รู้มีพวกหมูอ่ะมันไม่แบบ กินพวกหมูอะไรพวกนี้
เหรอ
อืม พวกขี้หมูพวก
เกี่ยวเกี่ยวด้วยใช่ไหม
เพราะมันตามหมูไงเวลาหมูแบบเข้าป่าแบบบางทีหมูมัน มันขี้มีอะไรพวกนี้
อืม ก็ทำกับข้าวมันก็ไม่ได้มีอะไรนะไม่ยาก
มันเพิ่งมานี่แหละ
อืม
แปลกมากเลย
มันเพิ่งมาเนี่ย
เออ แต่กันเย็นพวกสัตว์ป่ามันออกเยอะป่ะ
ใช่ แต่เรานอนติดห้วยอย่างเงี้ยก็น่ากลัวอยู่เด้อ
เดี๋ยวผมปลูกไม้นอนนู่นแหละ
<laughs> เพราะมันเป็นรอยทางหมูทั้งนั้นเลย
ผมจะไม่ทุบเลยนู่นเลยพี่ สูงหน่อย
หึ มาสองคนเรายังมีเป็นหูเป็นตาให้กันได้ อืมขอกินผักนี่
โอ้โหขอบคุณหน่อยนะ
เอาเลยเต็มที่
คำก็อร่อย
กินคำจะอร่อยเหรอ
อืม
ถ้ากินอร่อยไม่หมดหม้อใช่ไหม
ใช่ ก็คือถ้ายามกินก็อร่อยนะ
อืม
มันใส่ต่างๆ น้ำใส่นี่มันไม่น้ำทานนี่มันไม่นี่หรอ
หืม
มันไม่แห้งหรอ
มาฮะ
อืม อืม เจียวมีป่ะ
ฮะ ฮะ
ไม่เอากินข้าวไม่เอากินข้าวนะ
อ๋อ อ๋อ อ่าถ้าใครยังไม่ได้กินข้าวเนาะมากินพร้อมกันนะคะเห็นเห็นคลิปนี้คลิปนี้เราต้องหิวข้าวกันแน่ๆเลย อร่อย เรากินกับข้าวไม่หมดหม้อเลย
นี่นะครับผมก็ได้กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็นั่งพักผ่อนกับพี่น้ำสองคนนะครับ พี่น้ำจะอยู่ในป่านี่เป็นอีกสิบปีเลยเหรอพี่
พี่เหรอ
อืม
อ่า ถามว่าเราจะอยู่เป็นอีกสิบปีเนี่ย มันคงไม่ถึงหรอกเพราะอายุเราก็มากขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ถึงสิพี่
อายุเราก็มากไม่รู้ว่าเราจะทำ YouTube ได้อีกสักกี่ปีนะทุกคนเอาจริงๆอ่าถามว่าเราจะอยู่ในป่าตลอดไหมมันก็คงไม่หรอกเราก็ต้องหาอะไรสักอย่างมาเป็นของตัวเองเนาะ
ครับ
ธุรกิจสักอย่างอะแต่ตอนนี้น้ำก็คิดไว้คร่าวๆแล้วแหละแต่ก็ ยังไม่มีอ่ากำลังพอนะคะงบประมาณอ่าพูดง่ายๆงบงบประมาณนะ ใช่ประมาณนั้นแหละ ตอนนี้เราก็ค่อยๆไปทีละก้าวก่อน
ใช่พี่
ทุกคน ใช่ว่าเราทำ YouTube เนี่ยมันจะได้เงินดีนะมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ มันแค่ อ่าอยู่ได้อ่ะ
โอ้อิ่ม อิ่มแน่นปึ๊ก
อิ่มอืม
ข้าวอร่อยอร่อย เอาข้าวหม้อมาแล้ว
ตอนนี้น้องซาของเราก็ย้าย อ่าไฟมาติดที่ใหม่ใกล้ๆแคมป์เรานะคะ เพราะว่าอากาศเย็นมากๆเลย นี่เลยเราก็จะมาติดใกล้ๆที่นอนเราเลยนะคะ
เราต้องพกเปลแล้วนะ
อ่าฮะ
มันมันนี่น่อง นี่นะครับนี่ก็ดึกมากแล้วนะครับ ก็มีเสียงจิ้งหรีดเสียง กบเขียดอยู่ในป่านะครับเสียงน้ำไหลเสียงธรรมชาติ นี่พี่น้ำ มีกองไฟ เดี๋ยวผมจะเดิน เดินส่งตามลำลำธารนะครับล่องล่องน้ำนะครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวให้พี่น้ำ พี่น้ำอยู่รอนี่นะ ตัวไปถ่ายเรื่อยๆเรื่อยๆ
ทุกคนน้องซาไปไม่ไกลหรอกไปแค่ตรงนี้เอง
ผมไปไกล <laughs> ให้พี่น้ำอยู่คนเดียวนะไม่กลัวพี่ให้เข็ด
ไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวนะ เดินส่งเรื่อยๆมีปูอ่ะพี่ นี่ปลา นี่นะครับผมก็เดินมาไกลพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็กำลังจะกลับไป หาพี่น้ำนะครับ เพราะพี่น้ำบอกไม่ให้มาไกลนะครับ มานี่ก็ไม่เจอนะครับเจอแต่พวก ปลา ปลาซิวแล้วก็ อะไรอะ ปลากั้ง หรือว่าเขาเรียกว่าปลาช่อนภูเขานะครับ น้ำใสมาก นี่นะครับเมื่อกี้ผมได้เดินลงมา เจอกบทูตัวหนึ่งนะครับ ตัวใหญ่มากเลย ผมไม่ได้ทันเปิดกล้องครับมันก็เลยโดดหนีไปใต้น้ำ มันก็มี เมื่อกี้เขาโดดลงไปตรงนี้นะครับ กบทูตัวใหญ่มากเลย นี่ก็มีปลากั้งปลาซิว เขาเรียกอย่างก็ปลา ปลาภูเขา นี่มันยังไม่ถึงแบบดึกๆนะครับก็ดึกๆประมาณตีหนึ่งตีสองพวกปู ปูเขาจะออกจากรูนะครับ นี่ลูกปลาซิวเยอะมากเลยครับ ปลาซิวปลากั้ง กบเขียด นู่นนะครับมีกบอยู่ตัวนึงครับข้างบนนู่นครับ ตาเขาจะสว่างสว่าง พูดพูด เราจะไม่ไปยุ่งเขานะครับเพราะว่าเรา แค่ได้ถ่ายได้เห็นเขาก็เราก็ต้อง ดีใจแล้วแล้วนะครับ ไป ไปแล้วไป ไปในป่าแล้ว นี่มีปลาด้วยนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้กลับมาถึงที่พักแล้วนะครับ พี่น้ำก็น่าจะหลับ ไปแล้วนะครับเพราะว่า ผมก็กลับมาผมก็ไปมานานแล้วนะครับ ก็น่าจะนอนหลับสนิท ผมใส่ฟืนก่อนนะครับเดี๋ยวผมค่อยนอน ไม่กลางคืนหนาว นี่นะครับ ผมก็ได้ล้างหน้าล้างตา ทำอะไรส่วนตัวของผมเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเข้านอนแล้วนะครับ เพราะมันก็ดึกพอสมควรแล้ว น้ำแกก็หลับไปแล้วนะครับ โอเค โอเคผมจะเข้านอนแล้วนะครับมืดแล้วนะครับดึกแล้วนะครับ ไม่น่าหลับแล้ว โอเคนะครับฝันดีนะครับทุกคน สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ ผมกับพี่น้ำก็ได้เก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไง
ค่ะ เราสองคนก็พร้อมที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราสองคนก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมาสัมผัสธรรมชาติเนาะ แล้วก็ท้าลมหนาวด้วยนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องซาด้วยนะคะ
ใช่ครับ
พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ